สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของการเที่ยวทะเลที่หัวหินนะทุกคน สรุปว่าเมื่อวานเรามาถึงหัวหินตอนตี 1 เช้าวันนี้เดี๋ยวพาไปไหว้พระกัน ตอนนี้เรากับเพื่อนๆอยู่ที่วัดห้วยมงคล ดูจากสิ่งของที่คนนำมาแก้บนแล้วอ่ะ พนมมือขึ้นแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกัน ไหว้พระขอพรเสร็จปุ๊บ เราก็ได้เวลาไปเที่ยวชายหาดที่เราใฝ่ฝัน จะบอกว่าเราไม่เคยมาเที่ยวทะเลที่หัวหินเลย และนี่คือทริปแรกในชีวิต บอกได้คำเดียวว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากๆ หัวหินเป็นเมืองที่สงบมาก ทะเลสวยน้ำใส ที่สำคัญบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านมากๆเธอ ทรายคือแบบเนื้อเนียนละเอียดมาก อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าทำถ้ามาหัวหินก็คือการขี่ม้า หลังจากที่ขี่ม้าแกล้งๆ แอบถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็มาเลือกซื้ออาหารทะเลเพื่อไปดินเนอร์กัน กุ้งหอยปูปลามาครบ สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆนะ ทานข้าวเย็นเสร็จก็พากันมาเดินที่หาดหัวหิน บรรยากาศตอนกลางคืนก็คือดีแบบไม่ไหวอะ คือมันชิล มันเหมาะกับการพักผ่อนมากๆ คือมันไม่วุ่นวาย แล้วก็มันมีความเป็นส่วนตัวแบบบอกไม่ถูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าต่อนะ